ค่ะตอนนี้นะคะเอ็มก็ยืนอยู่ที่ห้องตัวอย่างของโครงการ Ocean Horizon ค่ะ เป็นห้องตัวอย่างชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งโครงการของ Ocean Horizon เนี่ยมีห้องหลาย type มากเลย และเอมก็พาทุกๆท่านเนี่ยมาดูห้องตัวอย่าง แล้วก็เป็นห้องเออขนาดไซส์ใหญ่ เป็นห้อง pool villa นะคะ มีความแปลกความแตกต่างจากคอนโดอื่นทั่วๆไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ห้องไซส์นี้นะคะเป็นไซส์ที่มีแค่เฉพาะ ชั้นหนึ่งของโครงการนะคะ สังเกตเข้ามาเนี่ยจะเจอแบบความโปร่งความโล่งสบาย เพราะว่าไซส์ขนาดนี้แล้วก็อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ บอกเลยค่ะว่า ceiling อ่ะสูงถึง สามจุดเก้า เมตรเลยทีเดียวสำหรับ type ชั้นหนึ่งเนี่ยเราแบ่งเป็นหลายๆ type เอ็มจะยกตัวอย่างก็คือ type แรกนะคะเป็น type A ซึ่ง type A เนี่ยจะเป็น pool villa เหมือนกัน เริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบห้า ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวภายในห้องด้วยนะคะ และห้องนี้เนี่ยก็จะเป็น type B ค่ะ ไซส์อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ตารางเมตรค่ะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็อีก type หนึ่งเป็น type เล็กนะคะ เป็น หนึ่ง ห้องนอน แต่ว่าไม่มี pool villa นะคะ ในห้องจะเป็นจากุซี่ แต่จะเป็นห้อง pool access ค่ะ ก็คือห้องนั้นเนี่ยกระโดดลงสระ แล้วก็มีจากุซี่หน้าห้องตรงระเบียง ก็ค่อนข้างเป็นห้องที่ rare item และอีกอย่าง ceiling ก็สูงด้วยตั้ง สามจุดเก้า เมตรเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าโปร่งโล่งสบายเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอเป็นห้องครัว built-in แบบนี้นะคะ ถัดลงมาฝั่งนี้นะคะ เราก็จะบิวแบบนี้ให้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของเก็บตัว เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะเอาไว้เป็นที่วางรองเท้าเก็บรองเท้านะคะ แบบนี้เราบิวให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตู้เย็นอันนี้ก็คือแถมให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเอมนะคะจะพาไปดู pool villa นะคะที่มีสระว่ายน้ำในห้องนะคะ type นี้นะคะ อันนี้ก็จะเปิดมาปกติคอนโดก็จะเป็นระเบียงปกติธรรมดาทั่วไปนะคะแต่ที่นี่นะคะจะเป็นระเบียง ใหญ่นะคะมีที่นั่งเล่นด้วยนะและตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดเล็กมีจากุซซี่ด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าทางออกสามารถเดินเข้าเดินออกเข้าในตัวส่วนของส่วนกลางของโครงการได้ค่ะแล้วก็จะมี pavilion แบบนี้ให้ด้วยนะคะเฉพาะชั้นหนึ่งนะคะชั้นสอง สาม สี่ไม่มีนะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูสองห้องนอนข้างในเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเอ็มพาเข้ามาดูสองห้องนอนในห้องที่นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอาไว้เป็นห้องนอนหรือเป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะคะเดี๋ยวเข้ามาเลยค่ะค่ะห้องนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นห้องอเนกประสงค์ด้วยแล้วก็เป็นห้องนอนด้วยนะคะนี่โครงการเขาก็จะบิวเตียงแบบนี้ให้นะคะแต่ถ้าใครไม่เอาก็สามารถ ทำเป็น เตียงฝังไปเลยก็ได้หรือบางคนนี่คือชอบแบบนี้เพราะว่า บางคนที่ซื้อที่เนี่ยเขาตั้งใจที่จะเป็นแบบเป็นห้องเป็นบ้านพักตากอากาศ work from home นะคะก็สามารถบิวเป็นแบบนี้ได้เป็นทำเป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องนอนก็ได้นะคะเอาโต๊ะทำงานมาวางได้แล้วก็บิวแบบนี้ให้ด้วยอ้าโห ตู้เสื้อผ้าก็เยอะนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเอ็มก็อยู่ในห้อง Master Bedroom ของห้อง Type B นะคะไซส์เจ็ดสิบแปดตารางเมตรบอกเลยว่าห้องนี้ โปร่งโล่งสบายมากๆเลยและเตียงนะคะเราก็แถมให้เป็นเตียงเป็นขนาดไซส์มาตรฐานนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นในโซนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำตรงนี้ที่เนี่ยเอ็มชอบมากเลยค่ะเพราะว่าที่เนี่ยเขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนก็คือฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะมี rain shower แล้วก็บิวตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็เวลาจะนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถปิดมีประตูปิดตรงนี้ให้นะคะ ก็ ห้องนอนที่เนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็ ceiling ชั้นหนึ่งนะบอกเลยถ้าใครชอบความ private ชอบความแบบ ความที่แบบพักผ่อนอ่ะเป็นบ้านจริงๆเลยเนี่ยบอกเลยค่ะห้องที่โครงการ Ocean Horizon ชั้นหนึ่งนะคะ บอกตอบโจทย์ได้ตอบโจทย์มากๆอ่ะ ค่ะสำหรับห้องของโครงการ Ocean Horizon นะคะ โครงการเนี่ยเรา build in ให้ทุกอย่างนะคะ ก็คือคล้ายๆเป็นห้องตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ ปกติคอนโดอ่ะจะแบบ fully furnished แต่ว่าเขาไม่ได้ build พื้นผนังอะไรให้ ก็จะเป็นพื้นผนังฉากเรียบนะคะ แต่ที่เนี่ย เรา build แบบเป็นพื้นผนังแบบนี้ให้ มีบัว มี ceiling แบบนี้ ไฟแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบครบครันนะคะ ห้องครัวเราก็บิวให้นะคะ มีทั้งไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวส่วนของ hood เนี่ยเราก็ให้ด้วย แล้วก็ตกแต่ง decoration แบบนี้ให้เลย ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ ห้อง rare item แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดสำหรับห้อง pool villa นะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็มีนะ แล้วก็มีเหลือน้อยด้วยเป็นห้อง rare item ของโครงการนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฟิว